มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ สำหรับหวยล็อกเลขเด็ดงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยล็อกงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ หวยล็อกเลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะ กับเลขสองตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ หวยมีไม่เยอะนะคะ เตรียมกระดาษจดได้เลยค่ะ และดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ เลขสองตัวค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เน้นๆเลยนะคะ กับเลขสองตัวค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ ไปกันต่อนะคะ หวยใกล้หมดแล้วค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ หวยล็อกเลขเด็ดนะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ ไปกันต่อค่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะสำหรับหวยล็อกเลขเด็ดงวดนี้นะคะ เป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวย รวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้านะคะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ